สวัสดีครับ Banna Garage ครับวันนี้มีวัยรุ่นGiornoนะครับขี่มาตั้งไกลนะฮะนัดคิวแรกเลยเช้าตู่พอดีทำโช้คดึกนะครับเลย <laughs> วันนี้เลยตื่นสายงงเงียงเงียนิดนึงนะครับพอดีลูกค้าเอาโช้ค Ohlins มา service นะก็ผมก็ลุยจน ดึกดื่นนะคือต้องเสร็จงานหน้าร้านก่อน อันนี้ก็มาเซ็ตโช้คหน้านะครับแล้วก็ปรับเซ็ตโช้คหลังใหม่เพราะว่าลูกค้าไปติดมาร้านแบบไม่ได้ปรับไม่ได้อะไรมาเลยนะครับเห็นบ่นด้วยลูกค้าบ่นให้ฟังร้านเอาปืนลมยิงน็อตเลยโอ้โหโหดมากเตือนไว้นะครับหู น็อตเกลียวของ Ohlins เนี่ยเกลียวมันอยู่ที่หูโช้คนะถ้าคุณเอาปืนลมยิงเนี่ยโอกาสที่จะพลาดมีนะครับเว้นแต่ว่าคุณจะตั้งค่าความแรงของปืนลมเอาไว้หรือว่าที่ประแจนะครับตัวพวกไฟฟ้านะมันจะมีโหมดอัจฉริยะของเขานะครับถ้าคุณตั้งไว้ก็อาจจะมันสุดมันก็จะหยุดก็จะ stop ของมันนะครับก็แล้วแต่นะครับใครชอบสไตล์การทำงานแบบไหนก็เลือกเอานะครับตามอัธยาศัยเพิ่งจะเจอ วันก่อนลูกค้ามาบอกอีกแล้วนะฮะโช้คเอาไป run-in ก่อนนะใช้สัก10,000โลแล้วค่อยมาปรับ ได้ด้วยเหรอคันนี้เป็นงานแก้นะครับประแจผม extra long นะครับกดไม่ลงเลยนะครับยิงมาแบบ over torque มากนะครับเนี่ยพวกนี้คือพวกที่ทำงานแบบไม่รู้สเปคนะเวลาผมบอก spec sheet หรือว่าใช้ประแจ torque เนี่ยบางคนร้องอีบางคนหาว่าผมเวอร์บางคนหาว่าผมกระแดะก็คงจะเวอร์ไปหน่อยนะสำหรับงานแบบรถเล็กๆนะผมใช้ประแจฮาร์เลย์ประแจซ่อมเครื่องบินนะครับเนี่ยน็อต2ตัวปลดออกหมดละนะเนี่ยเห็นไหมโช้คเขาล่นขึ้นมานี่ผมปลดน็อตออกหมดแล้วนะโช้คยังหมุนไม่ออกเลยนะครับเกิดจากอะไรครับพี่เกิดจากการที่เขาใช้เครื่องมือนะครับหรือว่าไขด้วยแรงที่มันมากเกินไปจนแผงคอมันเสีย clearance ลักษณะเนี่ยถ้าไม่ใช่แผงคอเหล็กนะครับ ไม่ใช่น็อตดีๆของศูนย์นะครับของเดิมเขาพังไปนานแล้วครับงานแบบนี้บอกเลยเยอะมากนะครับสมัยนี้คือจะบอกว่าไงเขาก็อยากมายืนอยู่จุดที่แบบร้านดังๆนะที่เขาเซ็ตโช้คกันนะก็มายืนอยู่ตรงนี้กันเยอะนะครับแล้วก็มั่วกันเละเทะสนุกสนานใครที่ต้องการความแปลกใหม่นะก็ลองดู <laughs> ดีก็ได้นะแต่ว่าจ่ายเท่ากันก็ลองเลือกเอานะครับว่าคุณต้องการงานแบบไหนเนี่ยน็อตที่ยิงล็อกวาล์วนะครับเพราะว่าเนี่ยใส่โหลดมาไม่รู้โหลดอะไรมานะแข็งมากเลยนะครับไขแล้วก็ไม่ออกนะหัวน็อตพังนะครับนี่คือการไขที่ร้านเก่าทำมาหรือว่าวัยรุ่นสร้างตัวทำมาโดยที่ไม่ได้ใช้ประแจ torque ไขนะครับมันก็วิบัติแบบนี้แหละเนี่ยฮะคือความวิบัติที่เจ้าของรถนะครับพลาดพลั้งเข้าร้านเขาแล้วก็ไปทำกันนะครับเนี่ยงานอย่างเงี้ยก็เลือกเอานะครับเป็นเงินของวัยรุ่นนะวัยรุ่นก็เลือกเอาว่าวัยรุ่นอยากจะโดนแบบไหนนะฮะอยากจะเป็นเหยื่อแบบนี้นะครับหรือว่าอยากจะเป็นลูกค้าร้านดีๆฮะร้านดีๆมีเยอะแยะนะครับที่เขาไม่ยิงกันจนมันชิบหายแบบเนี้ยงานยากนะครับแบบเนี้ยเทียบกับรถที่แบบป้ายแดงรับรถใหม่มาเนี่ยผม happy มากเลยพามาดูนะครับเนี่ยสปริงโหลดนะครับสปริงโหลดแข็งตักนะมันได้มีความ สอดคล้องอะไรกับสปริงหลักเลยนะครับไม่ได้ซื้อทั้งชุดไม่ว่าคุณยังมั่วกันขนาดนี้นะครับใครที่โหลด Giorno นะครับหรือคิดที่จะโหลด Giorno ก็เลือกร้านที่ทำดีๆนะครับเนี่ยถึงโหลดเตี้ยนะครับก็ยังนุ่มนะครับไม่ดีดแบบนี้นะโช้คตัวนี้บอกเลยว่าดีดผมว่าอย่างเงี้ยเจ้าของแม่งอมทุกข์อมโศกไม่น่าทำแบบเนี้ยเขาโหลดมาแล้วนะเราก็จะไม่ไปคะยั้นคะยอให้เขาเปลี่ยนนะครับก็ประกอบกับตามเดิมนะครับแล้วก็เซ็ตน้ำมันให้มันถูกต้องนะครับอันนี้น้ำมันไม่รู้น้ำมันอะไรไฮดรอลิกหรือเปล่าหลังๆล้างพวกเคมีเยอะๆพวกนี้นี่จมูกพังหมดแล้วนะไม่ค่อยรู้แล้วว่ากลิ่นอะไรเป็นยังไงก็นำโช้คที่เราแก้ไขงานนะเซ็ตน้ำมัน Ohlins เข้าไปนะครับมาติดตั้งใส่แผงคอนะครับ เนี่ยไขด้วยประแจ torque นะครับร้านดีๆนะครับเดี๋ยวนี้ใช้ประแจ torque กันเยอะนะครับบางร้านก็ยังมั่วอยู่ด้วยค่าที่กำหนดใช่ไหมตึกๆแค่นี้แล้วก็หยุดนะครับไม่ใช่แบบว่าโอ้โหไขให้แน่นสุดชีวิตนะครับรถของวัยรุ่นนะครับเงินของวัยรุ่นเลือกเอานะครับว่าคุณอยากได้งานแบบไหนงานแบบยับยับพังๆหรือว่างานมีมาตรฐานก็เลือกดูหลายร้านทำดีนะครับผมไม่ได้ว่าเก่งอยู่คนเดียวนะครับการประกอบรถเนี่ยประแจ torque เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับไม่ใช่ว่า โอ้โหกูมีวอกกี้นะมีกล่อง3ใบโอ้โหขนไปขนมาแม่มันโก้จริงๆนะคือถ้าคนยังไม่เคยเห็นของมันก็จะตื่นตาตื่นใจนะครับ มีวอกกี้เนี่ยผมมีกล่อง3ใบมีตู้ใบเบอร์เริ่มเลยนะครับเครื่องมือเต็มนะ snap on ด้วยนะครับผสมผสมกันนะครับก็ไม่เห็นจะมีอะไรทาน้ำยากันคลายนะครับตอนแรกมาเนี่ยน็อตขาวมาเลยนะครับขี่ได้ยังไงอันตรายไขไม่แน่นก็หลุดอันตรายถึงชีวิตขาแปลงพวกนี้ไขแน่นเกินไปเกลียวก็พังทำให้มันถูกต้องนะฮะเป็นช่างโบราณนะครับผมค่อนข้างจะจุกจิกก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับก็เลือกเอาอยากได้งานแบบไหน
เข้าเรื่องกันเลยบีบีเขาอยากมาเจรจากับไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะทำอะไรห่างๆลงไปนายจะจ่ายให้ฉันได้เท่าไหร่ที่มาลุกล้ำเขตอำนาจของฉัน ฉันไม่สนว่านายมีปัญหาอะไรกับชิกกี้แล้วนะครับแต่พ่อของไทสันก็ไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยนไทสันจึงมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนรถให้พ่อของเขาบ้างส่วนทางชิกกี้เขาก็โดนบีบีสวดยับสิครับไหนบอกมันจะช่วยพวกเราทำไมมันหักหลังพวกเราได้วะและตอนนี้ฉันก็ต้องมาฟังก่อนที่จะได้ยกเงินให้อามันแล้วก็เดินจาก
พามาดูโช้คหลังนะครับตัวนี้เป็นโช้ค Ohlins Giorno ตรงรุ่นฮะ กระบอกแก๊สนะจะชี้ลงนะครับป้ายจะสีฟ้า ผมว่าสวยมากเลยนะจริงๆผมชอบป้ายฟ้ามากกว่าป้ายดำนะครับ ไม่รู้เป็นไร ก็ ปรับมายังไงไม่รู้นะครับ หรือว่าไม่ได้ปรับนะน่าจะไม่ได้ปรับอะไรเลยนะผมเจองานลักษณะเนี้ยผมจะรู้สึกค่อนข้างหงุดหงิดนะขอโทษทีปรับมาโห rebound มัวได้ใจมากนะที่แน่ๆคือแซกไม่ถูกต้องซื้อโช้คก็ซื้อกับตัวแทนจำหน่ายนะครับตัวแทนจำหน่าย Ohlins มีทั่วประเทศนะครับไม่ได้ว่ามีผมขายอยู่คนเดียวไม่ได้เก่งอยู่คนเดียวนะผมพยายามพูดอยู่เสมอนะครับนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ผมพยายามไม่ไปลงในเพจสาธารณะเพราะว่าผมคอมเมนต์ได้ไม่เต็มที่นะวิจารณ์ได้ไม่เต็มที่เมื่อตัวแทนจำหน่ายมีเยอะนะครับแล้วก็ผมไม่ได้เก่งนะครับแล้วก็ Ohlins ไม่ได้ train ผมคนเดียวนะเยอะแยะนะครับร้านตัวแทนจำหน่ายก็เข้าซื้อร้านที่เขาได้รับการ training มามันน่าจะจบกว่าดีกว่าเดี๋ยวปรับใหม่นะครับตามน้ำหนักของผู้ขับขี่
เราปรับ sag กับเจ้าของนะให้เจ้าของได้ test ดูนะรถก็นุ่มนวลขึ้นเจ้าของก็ยิ้มได้นะครับผมก็ดีใจด้วยนะคลิปนี้ก็ยืดยาวนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ